สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ทุกๆคนจ๋าวันนี้นะคะ แม่นาก็จะมาใช้วิธีการรักษาแบบจีนนะคะ ก็คือกวาซาแล้วก็ครอบแก้วนะคะ พอดีว่าป๊าป๊าเขามีอาการไม่ค่อยสบายนะคะ ปวดด้านหลังเหมือนจะเป็นหวัดแบบนี้นะคะ วันนี้แม่นาก็เลยจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวแก้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าตัวนี้นะคะ เราจะครอบกับแก้วตัวนี้นะคะ โดยการใช้ไฟนะคะ ใส่ลงไปด้านในแล้วก็ให้มันดูดเนื้อนะคะแล้วก็ใช้วิธีการแบบ รูดกับเนื้อแบบนี้นะคะ ให้พิษเป็นการถอนพิษนะคะ ในร่างกายเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายดีขึ้นนะคะ หรือไม่ก็จะใช้เป็นขวดตัวนี้ก็ได้นะคะ มันสะดวกนะคะเพื่อนๆจ๋า ตัวนี้เลยค่ะ ใช้แบบนี้เลยนะคะ ดูดด้วยกับแรงดูดกับตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ใช้ดีมากๆด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็สะดวกด้วยนะคะ เผื่อว่าใครใช้ไฟไม่เป็นเหมือนตัวแก้วเมื่อกี้นะคะ ส่วนวิธีการกัวซาเนี่ยก็จะใช้เป็นไม้กัวซาหรือว่าเป็นคริสตัลตัวนี้ก็ได้เลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋ากัวซาไม่ได้เจ็บมากนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการถอนพิษได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ แต่เวลาทำเสร็จแล้วนะคะ ร่างกายจะผ่อนคลายแล้วก็ดีขึ้นมากๆเลยนะคะแม่นาก็เคยลองทำมาแล้วจ้ะ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยจะมีอาการนี้เลยนะคะ เหมือนกันทุกคนเลยนะคะ ที่แม่นาถามมาก็จะมีตรงนี้นะคะ แม่นาก็เคยเป็นค่ะเจ็บที่นี่นะคะ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังท้ายทอยนะคะ เพื่อนๆจะจะมีเป็นบางทีแบบบางคนจะมีเป็นก้อนนะคะ ปวดด้านหลังแบบนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการเจาะเข็มค่ะ เข็มสะอาดสะอาดนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้เลือดออกนิดเดียวจ้าเพื่อนๆจ้าแล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ ดูด เลือดที่ดำเลือดเสียออกมานะคะ จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยแบบ ผ่อนคลายแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีการรักษาแบบของคนจีนเขาสะใภ้จีนนะคะเพื่อนๆค่ะก็ต้องขยันนะคะ อดทนแล้วก็เก่งในหลายๆด้านเลยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ <laughs> แม่นาพูดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเรียกป๊าป๊านะคะ แล้วเราจะมาเริ่มกัวซาแล้วก็ครอบแก้วกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะเช็ดทำความสะอาดด้านหลังก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทาน้ำมันนวดอโรมานะคะ เพื่อที่จะให้ด้านหลังนะคะ เวลาเราใช้ขวดกัวซาจะได้ไม่เจ็บมากนะคะ อันนี้แม่นาก็ใช้ไฟนะคะ แอลกอฮอล์ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เอาขวดมาครอบที่ด้านหลังนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็ถูขึ้นลงแบบนี้ตามที่แม่นาทำให้ดูได้เลยนะคะ เหมือนมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจะช่วยได้ดีมากเลยค่ะ หรือไม่ก็คนที่มีอาการแบบว่าเป็นหวัดครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายแบบนี้นะคะ จะช่วยให้แบบถอนพิษแล้วก็ให้ร่างกายเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ วิธีการที่ช่วยในเรื่องของการถอนพิษออกจากร่างกายได้ดีมากเลยนะคะ เราไม่สะดวกจะใช้ขวดแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใช้เป็นไม้กวานซาหรือว่าคริสตัลก็ได้นะคะ ห้ามเปิดพัดลมนะคะเพื่อนๆจ๋า ถึงแม้ร้อนก็ต้องอดทนนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าด้านหลังเนี่ยจะเริ่มมีสีแดงนะคะ หรือว่าเริ่มมีจุดที่แบบว่าเข้มๆออกมานะคะ ซึ่งหมายความว่าอาการพิษที่อยู่ในร่างกายนะคะ ก็จะเริ่มขับออกมาแล้วนะคะ ทำแบบนี้หลายๆครั้งเลยค่ะนะคะ จะสังเกตเห็นเริ่มมีจุดเข้มๆออกมาจากด้านหลังของป๊าป๊าแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็หมายความว่าพิษที่อยู่ด้านในมันเริ่มจะออกมาแล้วนะคะ จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทั่วทั้งหลังเลยนะคะสำหรับคนที่มีอาการแบบว่าไม่สบายเยอะๆนะคะ จะมีสีเข้มทั้งหลังเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ สำหรับคนที่ร่างกายแข็งแรงหรือว่าดีนะคะ ก็จะเป็นแค่สีแดงๆธรรมดานะคะ เป็นสีแดงอ่อนๆไม่เข้มมากนะคะการกัวซาแบบนี้นะคะ คนที่ทำก็ปวดแขนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้แรงในการดึงขวดไปมานะคะ การกัวซาถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บค่ะ แต่มันก็ไม่เยอะมากนะคะ อย่างน้อยๆก็คือร่างกายเนี่ยก็จะผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกดีขึ้นหลังจากที่เราได้ทำเสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะ เราจะเริ่มทำด้านข้างอีกนะคะ คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งสองข้างเลยนะคะ การที่เราทำเองที่บ้านแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะช่วยประหยัดเงินได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็เหมือนที่บอกนะคะ สะใภ้จีนก็ต้องขยันแล้วก็เก่งในหลายๆอย่างเลยนะคะโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็เริ่มมาทำการครอบขวดต่อเลยนะคะ แม่นาก็จะใช้เป็นขวดตัวนี้เลยค่ะ ในการครอบนะคะ เราจะเว้นระยะห่างจากกระดูกตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะครอบในส่วนของริมที่อยู่เนี่ยนะคะ ตามรูปที่แม่นาให้ดูเลยนะคะ ตามเส้นแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าขวดจะหมดนะคะ จริงๆเนี่ยด้านข้างเราก็สามารถทำได้อีกนะคะ แต่พอดีว่าวันนี้นะคะ ขวดของเราหมดแล้วนะคะ ก็เลยทำได้แค่นี้ค่ะ รอประมาณ สิบ นาทีแล้วก็ค่อยเอาขวดออกมานะคะ การครอบขวดแบบนี้นะคะ เป็นการถอนพิษที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ร่างกายของเรานะคะ ก็จะสบายตัวแล้วก็ดีขึ้นมากเลยล่ะค่ะ หลังจากทำเสร็จห้ามอาบน้ำนะคะ สังเกตดูว่าถ้ามีสีเข้มๆนะคะ
อันนี้คือวิธีทำ
แบบนี้นะคะก็แสดงว่าไม่สบายนะคะ
เดี๋ยวก็ไปอัด
ซึ่งมันได้ขับพิษออกมาแล้วนะคะ ส่วนสีอ่อนๆนี้ก็ไม่เป็นไรมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่นาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ